และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชม พบกับเจ้าของอัลบั้มเพลงน้ำตาเพชร และเจ้าของวันเกิดวันที่ 19 ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือพระเอกสอนรามครับขอบคุณป้ายไฟนะครับ เป็นกำลังใจกับน้องแบ๊งค์หรือว่าสอนรามและกราบขอบคุณคุณแม่แดงนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพหาลิเก และก็หารายได้กับทางวัดโพเผือกของเรานะครับ เหมือนว่าฉลองอายุของคุณแม่แดงอายุครบ 60 ปีนะครับ และก็ตรงกับวันเกิดของสอนรามพอดีครับพี่น้อง
แล้ว
เอาน้องสอนราม ไอ้หนูรับรางวัลก่อนนี่ครับนี่ รับรางวัลด้านหน้าเวทีก่อนเลยครับตอนนี้
เลยเหรอ
กลับขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องชาวดำเนินนะครับ
ผมขอ เคารพ เจ้าภา
นี่ครับคุณแม่แดงครับที่เป็นเจ้าภาพครับ
พ ผม ขอ กราบงามงาม พ่อแม่ที่รัก สอน รามและมีความ เป็นห่วง ที่สอน ราม ดังก้อง เพราะว่าพี่น้องเมตตา ช่วยเชียร์ให้เด่น เป็นดารา ประดับฟ้า แดนสวง ลิเก
ไปหาคุณแม่แดงครับไอ้หนูคุณแม่แดง
มนรัก ดวงแก้ว
นี่แหละครับเจ้าภาพหาลิเก และก็หารายได้กับทางวัดด้วยครับมอบรางวัลให้กับ
ขอบคุณมากค่ะ
หลานชายครับติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับนี่ กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือที่พี่น้องมอบให้กับคุณแม่แดงนะครับนี่
ขอบคุณมากค่ะ
แกก็ติดตามชมลิเกอยู่ตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับนี่
ขอบคุณมากค่ะ
รับรางวัลครับขอบคุณครับ
ลิเก มนรัก ดวงแก้วเคยผ่องแผ้ว สวยงาม พอมีน้ำเพชร สอนรามก็เริ่มมีความโชติช่วง พอเป็นก็พอ
ขอบคุณ เจ๊จำเลียงครับ
โอ เค
อ้าว คุณพี่ผู้ชายไม่มาไง
แสดงลิเก มีโอกาส มีงานเข้า ไม่ขาดมี โอกาสตักตวง ขอบคุณครับ สอนรามจะดัง
ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ
อยู่ได้
ไอ้หนูเอาคนนกออกก่อนลูก
ก็ต้อง อาศัย พ่อแม่ ช่วยอุ้มชู ดูแล ช่วยพ่อแม่ เป็นห่วง หากสอนรามอายุถึง จะบวชสักหนึ่งพรรษา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ดูสมจิตนะครับคุณตีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ หากสอนราม อายุถึงจะบวชสักหนึ่ง
ไอ้หนูซ้ายมือเลย
พรรษา เพื่อแบ่งบุญ
ขอบคุณพี่น้องบ้านหนองโพนะครับ
ให้แม่ป้า ให้ยาย ทั้งปวง ดวงใจแม่ ดวงใจป้า
กลับขอบคุณนะครับ
ดวงใจนา ดวงใจเจ๊ง ไม่ยอมให้ห่างหันเห พระเอกลิเก เขาห่วง จะเก็บหัวใจ ไว้ บนหิ้ง จะไม่ ยอมทิ้ง สักดวง
สอนรามมาแล้วดีครับเดี๋ยวเสียงร้องเพลงเสียงวอนจากสอนราม สักเพลงเลยครับ
มานะ
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้อง ต่างจังหวัดครับ
ศิ ลปิน บอยบิน จากถิ่นท่าเรื
กลับขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับ
อ อาศัยได้เลือดและเนื้อจุนเจือพ่อแม่ให้มา คำไหนนอนนั้นคืนวันไม่เคยหลับต เอาเสียงหากินโบยบินแรมร้อนอ่อนล้า อาศัยร่มไม้ ชายคาศรัทธาผู้ชมผู้ฟัง เสียงสอนรามน้ำคำยังไม่ช้ำหวานพ่อแม่โปรดจงสงสาร ประทานอภัยสักครั้ง พี่ป้านา แม่ตาจงอย่าทิ้งฉัน ลูกขอ พนม กราบก้มผู้ชมผู้ฟัง อย่าหันหน้าเมินเหินห่างเหมือนดังนกจากลา คอน อีกทั้งลิเก ทุ่มเท ลูกไม่ ย่อท้อ
ขอบคุณครับ
ลูกจะสื่อสารงานต่อ มีทั้ง แม่พ่อช่วยสอน จะขอแทนคุณเกื้อกูลบิดา มารดอน
ขอบคุณแม่สาวครับมาจากบ้านหนองคุณตากฟ้านะครับ
จะไม่ ซุกซน วกวนให้ใครเดือดร้อน ฝึกท่องทำนองร้องกลอนทุกตอนพ่อแม่สอน มา กราบงามงาม
แบงค์รับรางวัลนี้ด้วยดูงี้ด้วยเนี่ย
สอนรามจะทำความดีให้สิ่ง
ขอบคุณครับสำหรับคุณแม่ของพี่หน่องทีมงานของ
มีศักดิ์ มีสี มี
ทีมงาน
ดีอยู่คู่
สตาร์ไลท์แอนด์ซาวน์นะครับ
ดินฟ้า
มอบรางวัลให้กับหลานชายนะครับ
อย่าเพิ่งประนาม
ขอบคุณครับ
สอนรามนะพ่อ แม่จ๋า ช่วยรักกันดู
ขอบคุณครับ
ชาติชู อย่าเสื่อมศรัทธา ให้สมดังคำเขาว่า นภารักหมู่ดวงดาว
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อีกครั้ง ลิเก
ขอบคุณครับ
ทุ่มเทลูกไม่ย่อท้อ ลู จะสื่อสารงานต่อ มีทั้ง แม่พ่อช่วยสอน จะขอแฟนคุณเกื้อกูลบิดามารดอน จะไม่ ซุกซนหัวคนให้ใครเดือดร้อนฝึกท่องทำนองร้องกลอนทุกตอนพ่อแม่สอน
อ้าวสอนรามด้านนี้เลยครับ
มา กราบงามๆสอนรามจะทำความดี ให้สิ่งมีศักดิ์มีสี มีดีอยู่คู่ ดินฟ้า อยากพึ่งพระนาม
อ้าวมาด้านหน้าเวทีเลย
สอนรามนะพ่อแม่จ๋า
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ช่วยรักกันดู ชาติชูอย่าเสื่อมศรัทธา ให้สมดังคำเขาว่า นภารักมี ดวงดาว
กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลที่มอบให้กับ หลานชายสอนรามนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวชมการแสดงลิเกกันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวก็ชมคอนเสิร์ตทีหลังครับพี่น้อง อ้าวรับรางวัลจากลุงจ๋าก่อนครับออกมาเลยเราไม่ต้องอายหัวล้านแล้วเราอายุเยอะ <laughs> นี่ครับเลี้ยงสอนรามมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับนี่ อีตอนเลี้ยงทีแรกแกผมเยอะเลยครับเลี้ยงไป หลานโตก็ผมเหลือน้อยแล้วครับดูนะครับขอบคุณครับนี่มอบรางวัลกับหลานชาย
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ คนเราทุกคนเกิดมา จะรวยหรือว่าจะจน ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา เหมือนกับชีวิตของบุญพาในชาตินี้ ที่เกิดมาเป็นได้แค่เด็กวัดเท่านั้น แต่ว่าบุญพาเนี่ยยังโชคดี บุญพามีแหวนวงนี้ติดตัวบุญพามา ตั้งแต่ยังแบบบอกดวงตาได้บอกเอาไว้แหวนวงนี้น่ะสามารถเป็นสื่อนำพา ที่จะนำบุญพาน่ะไปเจอพ่อแม่ได้ในวันข้างหน้า จนวันนี้วันที่บุญพาได้เรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนจนจบสิ้น บุญพาก็ได้ตกลงกับเพื่อนอารยาเอาไว้
นมเปิดแล้วน่ะ
ภายใน7 วันเราจะแยกย้ายกันออกตามหาพ่อหาแม่ แยกย้ายกันตามหาพ่อแม่และถ้าครบกำหนด7 วันเมื่อไหร่ ถ้าหากว่าเราทั้งสองคนไม่พบพ่อแม่ก็ตั้งใจว่าจะกลับมาเป็นเด็กวัดอยู่กับหลวงตาด้วยกันเหมือนเดิม ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่สาวนะครับ ฟังเสียงร้องนะครับจากน้องแบ๊งค์หรือว่าศรรามของเรา ปีนี้ก็อายุ 17 ขวบแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณที่ท่านการุณ
กลับขอบคุณนะครับ
ลูกชาย จะไม่มี หน้านายมาเป็นแรงใจ กัน ประจำ กราบเจ้าเพื่อเป็น ประทม กราบผู้ชม อย่างงาม
หนูไปใกล้ๆแม่ย่าหน่อยจะถ่ายรูปหน่อย
สิบนิ้วน้อยๆพนมนำ ขอกล่าวคำด้วยพรชัย
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ลูกสาวสวยนี่ ได้พบหน้ามาตื่นเต้น ญาติที่เห็น ยังไม่หนีหาย
กลับขอบคุณนะครับ
กราบปู่ย่าไหว้ ตายายก็มอบกาย กราบกราน
ยังอยู่ได้อีกหลายสิบปี
ทุกท่าน ก็เหมือนพ่อแม่ ขอ ร่วมแส่แผ่ไพศาล จงอยู่เป็นแฟนแนบแน่นนาน ทุกท่าน ก็เป็นพลัง ขอ เป็นบุตรคน สุดท้องขอเป็นน้องคนละหลัง อย่าเสือกสาย ได้แอบอ้างช่วยเป็นพลังคอย รับรอง ขอฝากพร วอนคุณพระที่ท่าน ชนะเพศภัยทั้งพ้อง
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
เรียกลุงด้วย
อย่าจนอย่าเจ็บอยู่เก็บเงินทองจะได้ มาคล้องพวงมาลัย
คุณ
ให้เป็นเศรษฐีมีเงินร้อยล้านให้สุขสำราญ สดใส จงรักแต่โชคปลอดโรคภัยให้อยู่ ได้
สอนรามนี้ด้วยดู
ไว้ 200 ปี ครับขอบคุณครับ
กลับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ ได้มอบให้กับสอนรามครับกลับขอบคุณป้าศรี ครับมอบรางวัลให้กับหลานชายสอนราม และก็มอบให้กับลุงป๊อกครับพอวันที่28ไม่ได้ไปครับกลับขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง สอนรามไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากการแสดงและก็ ยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมเดี๋ยวชมคอนเสิร์ตกันบ้างครับพี่น้องตอนนี้ชมการแสดงลิเกกันไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยขอเสียง
และสำหรับฉากต่อไปพบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน